เงี้ยนะแต่เอามาก็อยากจะจิ้มกระเจียวให้นะนั่นถ้าได้หมูทอดด้วยก็อร่อยก็อร่อยนะหมูทอดแดดเดียวนะประมาณนั้นนะสวัสดีครับคุณสายันน้อยลูก สวัสดีนะครับสวัสดีครับงานเบาลงหรือยังเนาะนะครับงานเบาลงหรือยังเนาะนะครับผมนะพี่สำรวยงานเยอะนะงานเยอะนะเป็นคนทำงาน <laughs> นะข้าวเหนียวดำอร่อยนะจะกรุบๆเนาะกรุบๆนะบ้านผมเขาทานข้าวสวยกันนะครับข้าวสวยกันแล้วผมอยู่คนเดียวนะผมทานข้าวไม่เยอะนะอยู่คนเดียวนะแต่ให้นะอร่อยนะอร่อยผมชอบนะผมชอบ อย่างที่บอกเมื่อก่อนตอนอยู่กรุงเทพนะตอนเช้าวันหยุดหรือว่าวันเสาร์หรือว่าอาทิตย์นะผมจะไปซื้อมีร้านหนึ่งนะเขาขายปลาเผานี่จริงๆอ๋อเรื่องใส่กล่องใหญ่ใช่ใส่กล่องใหญ่ใช่ไหมครับผมนะเพื่อนนี่เขาก็ฉลาดนะเพื่อนเขาฉลาดนะไม่รู้ว่าเพื่อนฉลาดหรือลูกชายฉลาดพี่ประภารัตน์จำนงศิลป์นะยาพาคนหลายบ้านด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับแวะมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ประภารัตน์คุณนะครับพี่เทพีบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นารีนอรักนะครับผมนะสวัสดีทักทายนะครับผมนะพี่สำรวยบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เทพีบ้านทุ่งนะครับผมนะไปแล้ว <laughs> นะครับผม จะนั่งฟังแล้วนั่งฟังเดี๋ยวนะผมอ่านได้ไปหมดนะก็ดูเพิ่มเติมก่อน เดี๋ยวยุบเดี๋ยวขึ้นนั่นก็คือชายชนนะชายชนนะครับผมนะต้นไม่ค่อยโตนะไม่โตเลยไม่โตนะแต่ยังอยู่นะเดี๋ยวยุบหน้าร้อนเขาจะยุบนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอได้แล้วเนี่ยจะไม่ได้เนี่ยเขินเลยแล้วเนี่ย สวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะส่งกำลังใจให้นะครับขอบผมนะคุณยายสุภาบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สำรวยเป็นพิเศษนะครับผมนะสวัสดีนะครับพี่คุณยายสำรวยบอกสวัสดีค่ะคุณยายสำขออภัย งงขออภัยขอทุกบ้านทุกดวงตาเนาะสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับพี่พาราบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่จำลองตอลำด้วยนะครับผมนะทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะเห็นหนึ่งดวงตาไม้อยู่ที่ต้นไม้ในสวนครับผมนะก็จะมีเสียงนกเสียงธรรมชาตินะในสวนของราชพงศ์ตอนเย็นๆนะครับผมนะเย็นๆเช้าๆนะครับผมนะครับผมกลางวันก็ ที่กล่องเล็กๆที่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีร้านไหนเอามาเลยนะไม่มีร้านไหนเอามานะสงสัยผมต้องไปหาเองหรือเปล่าเนาะนะครับผมนะครับผม ต้มยำขาหมูยังไม่หมดเลย <laughs> ต้องทานให้หมดก่อนนะต้องทานหมดนะไม่มีค่ะจะส่งดาวให้ไม่มีค่ะเนาะใช่ไหมครับพี่นารีเนาะไม่มีนะฮะไม่รู้ต้องไปเติมตรงไหนนะต้องไปเติมตรงไหนเนาะนะครับผมนะแต่เมื่อกี้เห็นแวบๆมาแล้วนะแต่เดี๋ยวลงไลฟ์ก็ไปเปิดดูครับผมนะพี่นารีบอกสวัสดีพี่นารีบอกว่าสวัสดีเดี๋ยวนะครับขอเช็คเสียงสักครู่นะขอเช็คเสียงก่อน ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะนะครับผมนะ ได้ยินเสียงไหมนะครับเมื่อกลางวันเหมือนฝนจะมานะแล้วก็ไม่มาเหมือนเดิมนะครับผมนะครับรอฝนเหมือนเดิมนะแถวนี้นะแถวนี้ไม่มีฝนเลยนะครับผมนะ ไม่มีฝนไม่ได้นะครับผมนะผมหาไม่เจอเหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนนะครับผมนะเป็นการสอบถามนะครับผมนะ <laughs> กินกาแฟดำค่ะขับรถได้ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณนัทเนาะนะครับผมขับรถได้เลยนะคุณนัทเนาะขอบคุณนะครับพี่สำรวยบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นารีด้วยนะครับผมนะสวัสดีพี่จำลองตอลำเนาะสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่จำลองตอลำด้วยครับบอกแล้วอย่าอยากอะไรนะอย่าอยากทานด้วยนะคะคนอื่นไม่รู้จะรสชาติยังไงนะก็เอาไปให้คนอื่นทานนะไม่ค่อยมั่นใจฝีมือตัวเองนะนะครับผมนะพี่เทพีว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสายันน้อยลูกกทมด้วยนะครับผมเล่าให้ผมได้นะผมหาไม่เจอนะผมหาไม่เจอผมต้องเปิดตรงไหนนะมีเพื่อนๆทักหลายรอบแล้วนะว่ามาบ้านมาไลฟ์สดแล้วส่งดาวให้ผม พี่คนสวยอ่ะพี่ทีพีคนสวยนะสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่นารีบอกว่าพี่นารีบายยอกครับบายยอกเหมือนกันเลยนะชมไม่ได้นะชมไม่ได้นะสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่จำลองตอลำด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับไว้ทักทายขอบคุณนะครับขอบคุณพี่จำลองตอลำด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับนะครับผมนึ่งข้าวทานคนเดียวเนี่ยผมว่าไม่น่าจะไม่น่านะแล้วผมไม่เคยนึ่งข้าวเหนียวเลยนะผมนึ่งข้าวเหนียวไม่เป็นนะผมไม่เคยนึ่งเลยนะผมนะนึกว่าเขานึ่งผมก็เมนไปว่าของผมคือยำไข่ดาว <laughs> นะครับสวัสดีตอบให้อีกทีค่ะอ๋อกาแฟดำอ๋อกาแฟดำกาแฟดำคุณนะครับพี่เทพีบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นารีนอรัตน์นะครับผมนะสวัสดีทักทายนะครับผมนะพี่สำรวยบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เทพีบ้านทุ่งนะครับผมแล้วก็มีจำนวนหนึ่งนะครับผมเห็นมียอดการกดถูกใจกดให้กำลังใจกันนะครับผมย้อนหลังนะย้อนหลังนะครับผมนะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจใช่ไหมครับก็ไฟมะนาววันก่อนใช่ไหมแต่ว่าเมื่อเช้าอะไรนะเมนูอะไรนะเมนูสุดดวงใจใช่ไหมเมนูอะไรนะ <laughs> เมนูอะไรเมนูแบบแถวบ้านผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวสวยนะทานข้าวสวยนะข้าวเหนียวไม่มีนะต้องไปซื้อนะต้องไปซื้อร้านขายของชำนะซึ่งไม่แน่ใจว่าไหนเขามีบ้างนะอร่อยนะอร่อยผมชอบนะผมชอบ อย่างที่บอกเมื่อก่อนตอนอยู่กรุงเทพนะตอนเช้าวันหยุดหรือว่าวันเสาร์หรือว่าอาทิตย์นะผมจะไปซื้อมีร้านหนึ่งนะเขาขายปลาเผาผมข้องใจ <laughs> ในการส่งดาวนะในการส่งดาวนะข้องใจ <laughs> นะครับผม พีนะเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับผมไม่แน่ใจกี่วันแล้วนะพี่ทีพีนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะมาส่งกำลังใจให้ผมเนาะยินดีมากๆนะครับยินดีมากๆเลยนะครับผมนะครับผม <laughs> ทั้งคู่แล้วสองรอบแล้วนะก็คือสองรอบเลยนะตอนนี้มีต้นเดียวที่อยู่กับผมคือบอลนะบอลสีที่อยู่ต้นเดียวผมเลยขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจเช่นกันนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมพี่นาทีบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับพี่ศักดิ์ชัยด้วยนะครับผมนะสวัสดีนะครับพี่ขอตัวแล้วนะคะ ไม่มีนะครับไม่มีจริงๆด้วยนะครับเนี่ย รัชพงษ์ไม่อ่านเม้นต์นะยังไม่อ่านเม้นต์นะผมยังอ่านไม่ทันนะยังอ่านไม่ถึงนะผมอ่านทุกเม้นต์ที่ผมเห็นนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคอมเมนต์บ้านผมไม่เลื่อนนะผมต้องเลื่อนเองเลยไม่เจอเลยไม่มีเลยนะครับผมนะ ใครเห็นไหมครับใครเห็นไหมอันนี้คือไม่ได้เป็นการชักชวนนะไม่ได้เป็นการชักชวนนะแต่ผมกำลังจะถามว่ามีใครเห็นหน่อยนะมานิดหน่อยก็ไม่น่าจะเป็นเสียงฝนนะน่าจะเป็นเสียงอะไรเนาะเสียงอะไรเสียงนกหรือเปล่าเนาะเสียงนกมาอยู่บนหลังคาหรือเปล่าเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับชมด้วยนะครับผมนะพี่เทพีก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สำรวยเพชรวิเศษด้วยนะครับผมนะพี่นาดีบอกว่าเพื่อนติดใจฝีมือแม่ใช่ไหมคะฝีมือแม่เนาะพี่สำรวยแต่รสชาติอร่อยนะรสชาติอร่อยใช้ได้นะผมนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเสียงน้องวัวในสวนนะเสียงน้องวัวในสวนนะผมนะ ขอบคุณนะครับ30 นาทีนะ30 นาทีครับวันนี้เป็นถามตอบนะถามตอบอยู่กับรัชพงษ์มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ส่งพี่นาดีก็ส่งหัวใจนะส่งกำลังใจนะขอบคุณนะครับผมนะ ฝนตกไหมครับสมุทรสาครฝนตกไหมเนาะครับผมวันนี้ได้อะไรทานมื้อเย็นครับคุณเอ็มวันนี้ผมต้มยำขาหมูยังไม่หมดครับพี่ประภารัตน์ก็สวัสดีทักทายกับพี่เล็กอุทุมพรด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเข้ามารับชมใหม่ๆด้วยนะครับผมนะไม่แน่ใจเห็นโปรไฟล์นะไม่แน่ใจเข้าบ้านหรือยังเนาะนะครับผมนะ พี่นาเดียพี่สำรวยทอดหมูสับ อ๋อเมื่อเช้าอ๋อเออใช่ใช่เนาะกาแฟดำมะนาววันก่อนเนาะ อ๋อได้ครับผมได้เวลาเนาะงั้นเดี๋ยวอ่านให้จบอ่านคอมเมนต์ให้จบแล้วก็เดี๋ยวจะลงไลน์เนาะลงมือทำกับทาน ไม่ได้นะไม่ได้นะครับขอบคุณนะเป็นเรื่องปกตินะพี่นาดีนะพี่นาดีนะพี่นาดีก็ทำกับข้าวอร่อยนะทำกับข้าวเก่งนะพี่นาดีนะครับผมนะทำข้าวน่าทานนะเดี๋ยวผมจะต้องไปลองทำคุณยายสมภารนวลนอกบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เทพีบ้านทุ่งนะครับผมนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเข้ามารับชมใหม่ๆด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับด้วยครับพี่ที่นันสวน ไปเธอทั้งคู่นะครับผมไปหมดเลยต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะที่แบบมาเยอะๆนะก่อนหน้านี้ นะครับ ใครจะห่อข้าวเป็นกล่องโฟมไปทานข้าวที่โรงเรียนนะจะห่ออะไรขนาดกล่องโฟมขนาดนั้นแซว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 จะห่อขนาดกล่องโฟมไปทานข้าวนี่คือน่าจะเอา ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณสายใยน้อยก็ส่งกำลังใจนะส่งกำลังใจส่งหัวใจด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมนะทักทายกับเพื่อนๆได้นะจะถึงวันพระนะวันพระนะครับผมนะครับผมขอบคุณนะครับยินดีนะยินดีนะสาธุบุญด้วยนะพี่ที่นั่นนะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะมาส่งกำลังใจให้ค่ะถุงเงินถุงทองนะไปดูสวยมากๆนะผมจะบอกว่าถุงเงินถุงทองผม นำมาปลูก2 รอบแล้วครับผมนะเขาก็ไปที่นะไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย ต้องไปตรงไหนกันเนี่ย <laughs> สวัสดีนะคุณน่าจะขับรถอยู่เนาะน่าจะขับรถอยู่นะครับผมนั่นไกลเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าใกล้กว่าปาจีนแล้วเนาะนะครับผมนะครับขอบคุณนะครับพี่ประภารัตน์บอกว่าทำเองทานเองไม่รู้ใครจะชมเลยที่บ้านชิมแล้วชมมีบ้างมา <laughs> สรุปคือมีเสียงทั้งวันนะเสียงนกทั้งวัน <laughs> จะผม นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่นะเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับผมไม่แน่ใจกี่วันแล้วนะพี่ทีพีนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะมาส่งกำลังใจให้เจ้าผมเนาะยินดีมากๆนะครับยินดีมากๆเลยนะครับผมนะครับผมเจอเลยไม่เจอเลยไม่มีเลยนะครับผมนะ ใครเห็นไหมครับใครเห็นไหมอันนี้คือไม่ได้เป็นการชักชวนนะไม่ได้เป็นการชักชวนนะแต่ผมกำลังจะถามว่ามีใครเห็นผมนะทำกับข้าวให้อร่อยนะพี่ประภารัตน์นะครับผมนะแสดงว่าต้มหน่อไม้ดองเสร็จแล้วเนาะต้มผักกาดดองกับกระดูกหมูเสร็จแล้วเนาะเหลือผัดเนาะ อ๋อได้ครับผมได้เวลาเนาะงั้นเดี๋ยวอ่านให้จบอ่านคอมเมนต์ให้จบแล้วก็เดี๋ยวจะลงไลน์เนาะลงมือทำกับทานแปลกมากแปลกมากนะที่อื่นก็ฝนตกกันเนาะแต่ที่ราชพงษ์ไม่มีฝนเลยนะครับผมนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่นารีนะขอบคุณพี่สำรวยด้วยพี่ประภารัตน์ด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณนัทนรินทิพย์นะครับผมเห็นไหมครับ <laughs> นะอร่อยนะอร่อยผมชอบนะผมชอบ อย่างที่บอกเมื่อก่อนจะอยู่กรุงเทพนะตอนเช้าวันหยุดหรือว่าวันเสาร์หรือว่าอาทิตย์นะผมจะไปซื้อมีร้านหนึ่งนะเขาขายปลาเผาคุณนัทขับรถกลับบ้านนะเป็นช่วงขับรถกลับบ้านพี่มี อ๋อคนของใจอ๋อคนของใจอ๋อคนของใจเนาะเมนูคนของใจอ๋อโอเคโอเค